สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรแต้มรวม สองตัวล่างนะครับที่จะเอามาฝากกันนะครับเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว แล้วก็มีอีกหนึ่งสูตรนะครับที่จะมาเพิ่มเติมให้นะครับมาเทียบชนกันงวดที่แล้วเทียบชนไว้ เข้ามานะครับทั้งสองสูตร แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ อนาคตเราก็ไม่ทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไรมันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางก็ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับและกดที่กระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ อาจเสียงอาจจะไม่ชัดเจนหรือว่าอาจจะมีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะครับคลิปนี้ เพราะว่าอัดคลิปอยู่ ที่โล่งแจ้งนะครับ อาจจะมีลมมีเสียง พัดรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสูตรเก่าก่อนนะครับสูตรเก่าที่เข้ามานะครับจากงวดที่แล้ว งวดที่แล้วที่เราลงไว้นะครับสูตรนี้ ได้แต้มหก ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับสองตัวล่างเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดนะครับมาที่แต้มเจ็ด เดี๋ยวงวดนี้เรามาตามต่อนะครับสำหรับสูตรนี้สูตรแต้มรวมนะครับสองตัวล่างสถิติทั้งหมดเข้ามาก็จะมีผิดหนึ่งงวดนะครับ เข้ามาสองงวดแล้วก็มาผิดหลังจากที่ผิดก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเก้างวดติดนะครับยังไม่ผิด หลังจากที่ผิดแล้วก็เข้ามาเก้างวด ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับของสูตรนี้ก็จะเป็น หลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับสามตำแหน่งนะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูต่อของงวดนี้เลย หลักสิบล่างก็คือเลขเจ็ดนะครับ หลักหน่วยล่างก็คือเลขศูนย์ หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ก็คือเลขสอง บวกกันแล้วก็จะได้เก้านะครับเจ็ดบวกศูนย์บวกสองได้เก้า เก้าลดหนึ่งนะครับตัวแรกเหลือแปด ทีนี้แปดบวกสองนะครับได้สิบได้เลขศูนย์ ทีนี้ก็เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับทั้งหมดหกตัวนะครับ งวดนี้ก็จะประกอบไปด้วยแต้มเก้าแต้มแปด แต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสามนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมา ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ จะเดินต่อหรือไม่สำหรับสูตรนี้สูตรแต้มรวมนะครับเป็นสูตรแต้มรวม งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมแต้มรวมสองตัวล่าง ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งสูตรนะครับหนึ่งสูตรที่เราจะเอามาเทียบชนกัน สูตรนี้ <coughs> สถิติก็จะมีผิดหนึ่งงวดนะครับ สูตรเก่าผิดหนึ่งงวดนะครับ สูตรใหม่ที่เอามาเทียบชนก็ผิดหนึ่งงวด แต่ถ้าเราเอามาเอาตัวเทียบชนมาก็จะเป็นผิดอยู่สองงวดนะครับเพราะว่ามันผิดกันคนละงวดนะครับอันนี้คือ เทียบชนนะครับเทียบชนกันแล้วนะครับ สูตรนี้เข้ามางวดแรกนะครับจากงวดที่ออกหนึ่งห้านะครับ แต่สูตร เก่าเข้ามาจากงวดที่ออกเก้าเจ็ดนะครับสูตรนี้เข้ามาก่อนหนึ่งงวด ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันของสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็นหลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่างบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้าย ครั้งที่หนึ่งนะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับจากงวดที่ออกหนึ่งห้า หนึ่งบวกห้าเป็นหกนะครับแต้มหกเข้ามา งวดต่อมาเก้าเจ็ดนะครับเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกนะครับแต้มหก ถ้าเทียบชนกันแล้วก็จะชนกันสามตัวนะครับงวดนี้ ชนกันที่สามหกเจ็ดนะครับ แต้มหกเข้ามา งวดต่อมานะครับเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดบวกสองอีกเป็นสิบสาม สาม หก เก้า สอง ห้า แปดนะครับ บวกไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้บวกกันแล้วเพิ่มไปทีละสามแต้ม งวดนี้ออกสาม เก้านะครับสามบวกเก้าเป็นสิบสองนะครับแต้มสอง งวดต่อมานะครับออกเจ็ด สามนะครับเจ็ดบวกสามเป็นสิบนะครับแต้มศูนย์ สามบวกศูนย์บวกเจ็ดนะครับเป็นสิบ เพิ่มไปทีละสามแต้ม แต้มสาม งวดต่อมานะครับเจ็ดบวกศูนย์บวกหนึ่งเป็นแปดนะครับแปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะครับออกหนึ่ง เก้านะครับ หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบนะครับแต้มศูนย์ หนึ่งบวกสามเป็นสี่บวกหกเป็นสิบนะครับศูนย์ สาม หก เก้า สอง ห้าออกศูนย์ ห้านะครับศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับแต้มห้า ศูนย์บวกสามบวกสามเป็นหกนะครับหก เก้า สอง ห้า แปด หนึ่งนะครับออกห้า หกนะครับห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดนะครับแต้มหนึ่ง ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดนะครับเจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า สองนะครับออกหนึ่ง แปดนะครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้านะครับเก้าแต้ม หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสามนะครับ สาม หก เก้า สอง ห้า แปดนะครับงวดนี้ออกหนึ่ง สี่นะครับหนึ่งบวกสี่เป็นห้าแต้มห้า หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับออก สี่ ห้านะครับสี่บวกห้าเป็นเก้านะครับเก้าแต้ม อันนี้คือตัวชนนะครับสองสูตรเทียบชนกันแล้วนะครับ ตัวชนบางงวดก็จะชนกันที่สามตัวสี่ตัวบ้างนะครับ งวดต่อมานะครับสี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับหนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หกนะครับออกหนึ่ง เจ็ดนะครับ หนึ่ง เจ็ดงวดนี้ผิดนะครับหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดนะครับสูตรนี้ ผิดนะครับงวดนี้ตัวชนก็จะผิดนะครับถ้า สูตรหนึ่งสูตรใดผิดตัวชนก็จะผิดนะครับ งวดต่อมานะครับหนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองนะครับสอง ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับออกสอง เก้า สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดนะครับแต้มหนึ่ง ของงวดที่ผ่านมานะครับ สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับแปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะครับ ผลรางวัลที่ออกเจ็ด ศูนย์ ก็คือแต้มเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับของงวดที่แล้วนะครับของงวดที่แล้วผมก็ดูด้วยนะครับสูตรนี้ ก็ชนกันอยู่ที่แต้ม เจ็ด แต้มเจ็ด งวดที่แล้วก็จะชนกันที่แต้มเจ็ด แต้มแปดแต้มศูนย์นะครับชนกันสามตัวนี้ที่สรุปไปก็ เน้นไปที่แต้มเจ็ดนะครับงวดที่แล้วที่สรุปล่างนะครับ ก็คิดว่าแต้มเจ็ดเด่นที่สุดนะครับเพราะชนกันสองสูตรแล้วก็ถ้าเป็น ตามสูตรนะครับงวดที่แล้วสูตรคู่คี่ก็เข้ามาตามสูตร เลขคี่บวกเลขคู่ก็จะเป็นแต้มคี่นะครับก็เน้นให้ไปที่แต้มเจ็ดนะครับของงวดที่แล้วนะครับก็จะมีคู่หนึ่ง หก สาม สี่ เก้า แปดนะครับคือแต้มเจ็ดอันนี้แต้มห้านะครับแต่ที่เน้นก็เน้นไปที่แต้มเจ็ดแต่ว่าเราเลือกตัวจับไม่ถูกคู่นะครับออกศูนย์ เจ็ดนะครับ งวดนี้นะครับเรามาดูงวดนี้ถ้าตามสูตรนะครับถ้า สูตรคู่คี่ไม่ผิด เรามาดูสูตร แต้มรวมนะครับ งวดนี้นะครับเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองนะครับ ได้เลขสอง เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้ ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับ ทั้งหมดหกตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวชนนะครับ ตัวที่ชน แต้มนะครับสองสูตร ตัวแรกนะครับแต้มสอง แต้มสองนะครับแต้มห้าไม่มีแต้มแปดนะครับมีแต้มแปด แต้มแปดแต้มหนึ่ง แต้มสี่ไม่มีแต้มเจ็ดไม่มีนะครับชนกันสามแต้มนะครับงวดนี้ ชนกันอยู่สามแต้ม มีแต้มสองแต้มแปดแต้มหนึ่งนะครับ คือแต้มชนนะครับอันนี้คือแต้มชน แต่ถ้าแต้มสูตรเก่าที่เคยลงให้ก็จะ ชุดเต็มก็จะมีเก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับแต่ถ้าเรามาเทียบชนกันแล้วแต้มชนก็จะมีอยู่ สามแต้มนะครับสอง แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง นะครับ ถ้าสูตรคู่คี่ไม่ผิดนะครับสูตรคู่คี่หลักสิบหลักหน่วยไม่ผิดนะครับถ้ามาตามสูตรอีกอย่างงวดที่แล้วนะครับ หลักสิบ ได้เลขคู่นะครับ หลักหน่วยได้เลขคี่ถ้ามาตามสูตรคู่คี่นะครับคู่บวกคี่มันก็จะเป็นแต้มคี่นะครับ ก็จะมีแต้มเด่นเด่นอยู่ แต้มเดียวนะครับแต้มเดียวก็เหมือนงวดที่แล้วนะครับ สูตรคู่คี่ไม่ผิด เลขคู่บวกเลขคี่ก็จะเป็นแต้มคี่นะครับก็มาที่แต้มเจ็ดงวดนี้ก็เหมือนกันนะครับงวดนี้หลักสิบได้เลขคู่หลักหน่วยได้เลขคี่นะครับเลขคู่บวกเลขคี่แล้วมันก็จะเป็นแต้มคี่ ก็คือแต้มหนึ่งนะครับที่เป็นแต้มคี่อันนี้ก็จะเป็นแต้มคู่จะมาตามสูตรหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ถ้าสูตรคู่คี่ไม่ผิด ก็จะเป็นแต้มคี่ก็ลองเอา ไปจับคู่กันดูนะครับว่าคู่ไหนจับแล้วได้แต้มหนึ่งนะครับ อันนี้พูดถึงความน่าจะเป็นเฉยๆนะครับส่วนมันจะเป็นไปตามสูตรนี้หรือเปล่านะครับจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่าอันนี้ท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับก่อนที่จะนำไปใช้ ตัวผมเองก็คิดหาวิธีเอามาฝากกันเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ส่วนผลรางวัลมันจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบนะครับ ต้องมีสติและวิจารณญาณนะครับในการรับชมในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ